ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เลี้ยงผีไว้ในบ้าน เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณดาวครับ คุณดาวมีพี่สาวฝาแฝดที่ถูกเลี้ยงแยกกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยสายสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องทำให้ทั้งคุณดาวและพี่สาวฝาแฝดยังคงติดต่อกันอยู่ พี่สาวฝาแฝดของคุณดาวถูกเลี้ยงมาในครอบครัวที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับ ทำให้พี่สาวฝาแฝดของคุณดาวเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้ และคุณดาวเองก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์ความน่ากลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ คุณดาวเล่าว่า ดาวมีพี่สาวฝาแฝดชื่อพี่เดือน แต่พี่เดือนกับดาวไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าหลังจากที่แม่คลอดพวกเราได้ไม่นาน แม่กับพ่อของพวกเราก็ต้องไปทำงานขายแรงงานที่ต่างประเทศ ดาวถูกส่งไปอยู่ที่บ้านของปู่กับย่า ส่วนพี่เดือนถูกส่งไปอยู่ที่บ้านของตากับยาย เรื่องราวความน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับดาวเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่สาวฝาแฝดของดาว นั่นก็คือพี่เดือน ดาวจึงขอเล่าเท้าความไปถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อน อย่างที่ดาวได้บอกไว้แล้วว่า พี่เดือนถูกส่งไปอยู่กับตายาย ซึ่งยายของเดือนเป็นร่างทรงกุมารทอง ส่วนตาเป็นลิเกเก่า ดังนั้นที่บ้านของตากับยายจึงมีหุ่นปั้นตุ๊กตากุมารอยู่หลายตน และมีเศียรพ่อแก่ที่บูชาเป็นครู จุดเริ่มต้นของการเป็นร่างทรงของยายก็คือ ยายของดาวมีพี่น้องฝาแฝดเช่นกัน และเป็นฝาแฝดที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแฝดแท้ คือเหมือนกันราวกับเป็นคนคนเดียวกัน เมื่อตอนที่ยายอายุสิบสองปี ยายกับพี่สาวฝาแฝดพากันไปเล่นน้ำที่น้ำตกกับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆพี่สาวของยายก็เกิดจมน้ำแล้วก็ถูกพัดหายสาบสูญไป ชาวบ้านพยายามช่วยกันตามหาร่างของพี่สาวฝาแฝดของยายอยู่นานเป็นอาทิตย์แต่ก็หาไม่เจอ แม่หมอขาวซึ่งเป็นแม่มดหมอผีประจำหมู่บ้านบอกกับครอบครัวของยายว่าพี่สาวฝาแฝดของยายได้ตายไปแล้วแต่ผีพรายในน้ำไม่ยอมคืนร่างให้ เพราะจะเอาพี่สาวฝาแฝดของยายไปเป็นบริวาร ไม่ต้องตามหาให้เสียเวลาหรอกเพราะหายังไงก็หาไม่เจอแน่นอน แล้วก็เป็นอย่างที่แม่หมอขาวพูดจริงๆ เพราะจนถึงทุกวันนี้ร่างพี่สาวฝาแฝดของยายก็ยังไม่ได้ถูกนำมาทำพิธีทางศาสนาเลย ยายบอกกับทุกคนว่า ภาพที่พี่สาวฝาแฝดของยายพยายามตะเกียกตะกายเพื่อขอความช่วยเหลือนั้นยังคงติดตาของยายมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทุกครั้งที่ยายส่องกระจกและมองเห็นใบหน้าของตัวเองในกระจก ก็อดที่จะนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่ได้ ช่วงที่พี่สาวฝาแฝดของยายตายใหม่ๆยายเองก็เคยเห็นวิญญาณพี่สาวฝาแฝดของยายเช่นกัน ทำให้ยายมั่นใจว่าพี่สาวของยายได้ตายไปแล้วอย่างที่แม่หมอขาวบอกไว้ ยายเล่าให้ฟังว่า บ้านของคนในสมัยก่อนมักจะสร้างห้องน้ำไว้ห่างจากตัวบ้าน มีอยู่วันหนึ่งช่วงเวลาพลบค่ำ หลังจากที่ยายอาบน้ำเสร็จ ยายกำลังจะเดินขึ้นบ้าน หางตาของยายนั้นก็ไปสะดุดกับร่างของใครบางคนที่นั่งอยู่แคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้าน ยายยื่นตะเกียงไปจนสุดแขนแล้วพยายามเพ่งมอง ยายเหมือนเห็นใครบางคนนั่งกอดเข่าอยู่ เสียงแผ่วเบาที่สั่นเครือดังแว่วเข้ามาว่า หนาว หนาว ยายรับรู้ได้ถึงความรู้สึกบางอย่างว่านั่นต้องเป็นพี่สาวฝาแฝดของยายแน่ๆด้วยเพราะยายเป็นคนไม่กลัวผี ยิ่งเป็นพี่สาวตัวเองด้วยแล้วยายบอกว่าต่อให้เป็นผีมายืนอยู่ต่อหน้ายายก็ไม่กลัว ยายจึงเดินเข้าไปใกล้ๆร่างร่างนั้น ผมยาวสยายที่ปกคลุมร่างนั้นอยู่ค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นเจ้าของร่างที่ค่อยๆหันหน้ามาหายาย ยายเหมือนเห็นตัวเองในสภาพที่ตัวเปียกโชก หน้าตาซีดเซียว แต่ดวงตาแดงก่ำจนน่ากลัว ทำให้จากที่ไม่กลัวกลับเปลี่ยนเป็นความรู้สึกใจวิวเพราะสายตาคู่นั้น แล้วจู่ๆร่างนั้นก็หายไป ทิ้งไว้แค่เพียงรอยน้ำที่เปียกอยู่บนแคร่ ยายรีบวิ่งขึ้นบ้านไปเรียกทุกคนในบ้านให้ลงมาดู และทุกคนก็ได้เห็นว่าที่แคร่นั้นมีรอยน้ำอยู่จริงๆมันจึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าครอบครัวได้สูญเสียสมาชิกคนหนึ่งไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วจริงๆ สิ่งที่ตามมาหลังจากที่พี่สาวฝาแฝดของยายจมน้ำหายสาบสูญไปก็คือ ยายเริ่มป่วยเจ็บออดๆแอดๆสามวันดีสี่วันไข้ เป็นอย่างนี้ต่อเนื่องมาราวๆครึ่งปี จนในที่สุดแม่ของยายต้องพายายไปหาแม่หมอขาว แม่หมอขาวบอกว่าการที่พรายได้วิญญาณพี่สาวของยายไป ก็เหมือนกับว่าได้วิญญาณของยายไปด้วย เพราะทั้งคู่เหมือนคนคนเดียวกัน ซึ่งอีกไม่นานยายก็ต้องตามพี่สาวของยายไป แม่หมอขาวจึงให้ยายรับขันกุมารเพื่อรักษาชีวิตของตนเองเอาไว้ หลังจากที่ยายรับขันกุมารไปแล้ว ยายก็มักจะมีอาการแปลกๆทุกๆวันโกนวันพระ ยายจะมีอาการเหมือนคนผีเข้า นั่งร้องไห้ตลอดเวลา และเสียงร้องของยายก็เปลี่ยนเป็นเสียงแหลมเล็กๆเหมือนเสียงของเด็ก แต่หมอขาวอธิบายเรื่องนี้ว่า กุมารที่ยายไปรับขันมานั้นอยากให้ยายเป็นร่างทรงของกุมาร นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ยายของดาวเป็นร่างทรง และทำให้ที่บ้านของยายมีหุ่นรูปปั้นตุ๊กตากุมารหลายตน ทุกครั้งที่ดาวไปเยี่ยมเยียนพี่เดือนและตากับยายที่บ้าน ดาวจะต้องนอนค้างคืนที่บ้านของตากับยาย เพราะบ้านตากับยายอยู่คนละจังหวัดกับบ้านของปู่ย่า ซึ่งดาวก็มักจะได้เจออะไรแปลกๆอย่างเช่นครั้งหนึ่งตอนนั้นดาวเรียนอยู่ประมาณป หนึ่ง เป็นครั้งแรกที่พ่อกับแม่กลับมาเมืองไทย พ่อกับแม่มารับดาวไปหาพี่เดือนที่บ้านตากับยาย พอไปถึงดาวตื่นเต้นมากที่ได้เจอพี่สาวฝาแฝดของตัวเอง เราสองคนเดินตามกันไม่ยอมห่าง จนกระทั่งถึงเวลากินข้าวเย็นดาวเห็นเด็กผมแกะนั่งโจงกระเบนสีแดงยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องห้องหนึ่ง ดาวจึงชี้ถามว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร ทุกคนก็ต่างรู้ว่าสิ่งที่ดาวเห็นคืออะไร จึงพยายามบ่ายเบี่ยงที่จะตอบ คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนหลับกันหมดแล้ว มีเด็กผมแกะมาสะกิดเท้าของดาวจนตื่น เด็กผมแกะคนนั้นชวนดาวเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่มีหุ่นรูปปั้นตุ๊กตากุมาร แล้วดาวก็เข้าไปนั่งเล่นอยู่ในห้องนั้น เสียงหัวเราะคิกคักของดาวทำให้ยายกับตาตื่น พอยายกับตามาเจอว่าดาวนั่งเล่นอยู่ในห้องนั้นก็รีบพาดาวออกมาอย่างเร็ว ดาวชี้ไปที่หุ่นรูปปั้นตุ๊กตาผมแกะนุ่งโจงกระเบนสีแดง แล้วบอกกับยายว่าพี่ชวนมาเล่นด้วย พอดาวเริ่มโตขึ้นและมีโอกาสได้ไปที่บ้านของยายกับตาอีก ดาวก็ได้เห็นเด็กคนนั้นอยู่เหมือนเดิม แต่ตอนนั้นดาวโตพอที่จะรู้แล้วว่าเด็กผมแกะนุ่งโจงกระเบนสีแดงนั้นไม่ใช่คน จึงทำให้ดาวกลัวและไม่อยากไปหาพี่เดือนที่บ้านของตากับยายอีกเลย ดาวเคยถามพี่เดือนว่าพี่เดือนเคยเห็นหรือเปล่า ทำไมพี่เดือนไม่กลัว ซึ่งก็ได้รับคำตอบมาว่าไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเพราะเขาก็เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่ง เรื่องราวความศรัทธาของตากับยายถูกส่งต่อมาที่พี่เดือนด้วย เพราะตากับยายเลี้ยงพี่เดือนมาพี่เดือนจึงเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องความเชื่อเรื่องผีสาง เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คาถาอาคมและอวิชชาต่างๆที่ดาวใช้คำว่าหมกมุ่นนั้นเป็นเพราะว่าคำพูดของพี่เดือนทุกๆคำมักจะอ้างความเชื่อต่างๆเป็นหลัก ใครว่าอะไรดีมีพุทธคุณพี่เดือนก็มักจะไปบูชามาเก็บไว้เสมอ อาจเพราะพี่เดือนมีอาชีพค้าขายสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่เดือน หลังจากที่ตากับยายจากไป ของทุกอย่างที่เคยเป็นของตากับยายก็ตกเป็นของพี่เดือน ไม่เพียงแค่ทรัพย์สินแต่หมายรวมถึงพ่อแก่และกุมารทองทั้งหมดด้วย ครั้งล่าสุดที่ดาวเจอพี่เดือนก็ช่วงที่ดาวไปช่วยพี่เดือนรีโนเวทบ้านของตากับยายใหม่ เพราะพี่เดือนต้องใช้บ้านให้เป็นที่ทำงานไปในตัว ดาวเป็นสถาปนิกที่พี่เดือนไว้วางใจที่สุด ดังนั้นดาวจึงปฏิเสธพี่เดือนไม่ได้เลย ทันทีที่ดาวเหยียบย่างเข้าไปถึงเขตบ้านของพี่เดือน ดาวก็รู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างแอบซ่อนอยู่ มันเป็นความรู้สึกที่ต่างจากตอนที่ตากับยายยังมีชีวิตอยู่เป็นอย่างมาก พี่เดือนต้องการให้ชั้นบนแบ่งออกเป็นสองห้อง ห้องเล็กฝั่งด้านหลังบ้านเป็นห้องนอน และห้องใหญ่ฝั่งหน้าบ้านเป็นห้องเก็บของสะสมที่พี่เดือนเคารพบูชา ช่วงที่ดาวมาดูแลการรีโนเวทบ้านให้พี่เดือนนั้น ดาวจะพักที่คอนโดของเพื่อนพี่เดือน พี่เดือนเองก็เช่นกัน พฤติกรรมแปลกๆของพี่เดือนที่ดาวเห็น คือก่อนนอนพี่เดือนจะสวดคาถาอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่บทสวดมนต์ ช่วงที่พี่เดือนสวดคาถานั้นดาวจะได้กลิ่นหอมฉุนๆ ซึ่งกลิ่นนั้นจะหายไปเมื่อพี่เดือนสวดคาถาจบ ชวนให้ดาวขนลุกอยู่ตลอดเวลา เตียงนอนขนาดหกฟุตทำให้เราสองคนพี่น้องไม่ต้องนอนเบียดกัน และดาวเลือกนอนฝั่งด้านในติดผนัง มีอยู่คืนหนึ่งดาวต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ตอนที่ดาวกลับเข้ามาในห้องนอนดาวเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆเตียงฝั่งที่พี่เดือนนอน เงาดำมืดนั้นขยับได้ราวกับเป็นสิ่งมีชีวิต ดาวพยายามเพ่งสายตามองดูก็เห็นเหมือนผู้หญิงผมยาวนั่งกอดเข่าอยู่ พอเธอขยับตัวดาวจะได้ยินเสียงเหมือนโลหะกระทบพื้น ขณะที่ดาวเดินถอยหลังเพื่อที่จะไปเปิดไฟ ผู้หญิงคนนั้นก็ขยับตัวแล้วเงยหน้าขึ้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยบาดแผล ดวงตาสีขาวขุ่น ด้วยความตกใจดาวจึงกรีดร้องขึ้นอย่างสุดเสียง พี่เดือนจึงตื่นขึ้นและมาเปิดโคมไฟที่หัวเตียง ดาวเล่าให้พี่เดือนฟังว่าเจออะไร พี่เดือนบอกว่าดาวน่าจะตาฝาด ดาวจึงรีบขึ้นเตียงนอน คืนนั้นดาวนอนไม่หลับเลยเพราะได้ยินเสียงเหมือนโลหะกระทบพื้นอยู่ตลอดทั้งคืน มันทำให้ภาพใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมาปรากฏอยู่ในความคิดของดาวเป็นระยะระยะ เช้ามาดาวจึงไปใส่บาตรที่หน้าคอนโด แต่ดาวก็ไม่ได้เล่าเรื่องเสียงที่ดาวได้ยินตลอดทั้งคืนให้พี่เดือนฟัง ทุกครั้งที่เข้าไปที่บ้านของพี่เดือนดาวจะรู้สึกอึดอัดอยู่ไม่ได้ อันที่จริงแล้วดาวก็อยากเตือนอยากห้ามพี่เดือนอยู่เหมือนกัน เกี่ยวกับของที่พี่เดือนเก็บสะสมบูชาอยู่ แต่ในเมื่อมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และพี่เดือนก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ดาวก็เลยไม่อยากยุ่ง มีอยู่วันหนึ่งหัวหน้าช่างมาบ่นๆกับดาวว่าที่บ้านนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆมาให้เห็นกลางวันแสกๆเลย ซึ่งบางคนแทบไม่อยากจะมาทำงาน บางคนบอกว่ามีเด็กผมจุกผมแกละมาวิ่งเล่นให้เห็นเลย บางคนได้ยินเสียงคนแก่มากระซิบที่ข้างหู ทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะ พอหันไปมองเห็นเป็นหน้าคนแก่ผู้ชายมายืนยิ้มอยู่ข้างๆซึ่งหัวหน้าช่างกลัวว่างานจะไม่เสร็จตามเวลาที่กำหนดในสัญญาจึงมาแจ้งดาวก่อน ดาวเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พี่เดือนฟัง พี่เดือนจึงรับปากว่าจะจัดการให้ ดาวเห็นพี่เดือนหายไปในห้องเก็บของสะสมของพี่เดือนอยู่นานกว่าจะออกมา แล้วพี่เดือนก็บอกกับช่างว่า ไม่มีอะไรแล้ว ซึ่งก็จริงอย่างที่พี่เดือนว่า ช่างสามารถทำงานได้โดยไม่มีอุปสรรคใดๆหลังจากรีโนเวทบ้านให้พี่เดือนเสร็จ ดาวก็กลับไปอยู่บ้านปู่กับย่าเหมือนเดิม และดาวก็ไม่ได้ติดต่อกับพี่เดือนเลย จนกระทั่งช่วงที่พี่เดือนป่วยเข้าโรงพยาบาล ดาวต้องเป็นคนไปนอนเฝ้าไข้พี่เดือนที่โรงพยาบาล ดาวจึงรีบเคลียร์งานที่ค้างอยู่ให้ได้มากที่สุดแล้วไปหาพี่เดือน สิ่งที่ดาวไม่ลืมพกติดตัวไปด้วยก็คือสร้อยพระ เพราะอย่างที่ดาวเล่าให้ฟังคือดาวเคยเจอบางสิ่งบางอย่างตอนกลางดึก ในวันที่ดาวไปถึงพี่เดือนก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้สามวันแล้ว ดาวตกใจกับสภาพร่างกายของพี่เดือนที่นอนอยู่บนเตียง พี่เดือนตัวผอมแห้งผิวคล้ำสภาพร่างกายทรุดโทรมมาก เมื่อดาวเห็นสภาพร่างกายของพี่เดือนที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ในห้องแล้วก็รู้สึกกลัว เหมือนกับคนที่นอนอยู่ในนั้นไม่ใช่พี่เดือน ดาวเดินเข้าไปใกล้ๆเตียงคนไข้เพื่อดูพี่สาวฝาแฝดของตัวเองให้ชัดเจน ขณะที่ดาวกำลังจ้องหน้าของพี่เดือนที่กำลังนอนหลับอยู่นั้น จู่ๆพี่เดือนก็ลืมตาขึ้น ดวงตาเบิกโพลง สายตาแข็งกร้าวและยังมีเสียงกัดฟันของพี่เดือนอีกด้วย จากนั้นก็หลับตาลง ดาวรู้สึกตกใจเหมือนกับว่าใจร่วงลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ดาวโทรหารุ่นน้องที่สนิทกันซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด ชื่อน้องปูเพื่อขอให้มาอยู่เป็นเพื่อน เพราะดาวรู้สึกว่าดาวไม่กล้าอยู่คนเดียว พอน้องปูมาถึงน้องปูมาเห็นพี่เดือนที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงคนไข้ น้องปูถึงกับถามขึ้นว่าใช่พี่เดือนหรือเปล่า ไหนว่าเป็นฝาแฝดกันทำไมไม่เหมือนกันเลยสักนิด ก็อย่างที่น้องปูว่าคือสภาพร่างกายของพี่เดือนเปลี่ยนไปมาก จนแม้แต่ตัวดาวเองยังคิดว่าไม่ใช่พี่สาวฝาแฝดของตัวเอง ตลอดระยะเวลาที่ดาวมาถึงพี่เดือนไม่ตื่นขึ้นมาเลย ทำให้ไม่ได้พูดคุยถามไถ่ถึงอาการความเจ็บป่วยของพี่เดือน คืนแรกที่เราสองคนมาเฝ้าพี่เดือน น้องปูนอนบนโซฟา ส่วนดาวเอาเบาะรองนั่งของโซฟาที่สามารถถอดแยกออกมาได้มาปูนอนข้างๆโซฟา คืนนั้นดาวนอนไม่ค่อยหลับเพราะความกังวลใจ กลางดึกก็มีเสียงกระซิบเรียกชื่อดาว ดาว ดาว เสียงนั้นดังมาจากเตียงคนไข้ ดาวจึงลุกขึ้นไปดู ดาวเห็นพี่เดือนลุกขึ้นนั่งอยู่บนเตียง ดาวจึงรีบลุกขึ้นไปดูพี่เดือน พี่เดือนมีท่าทางตื่นกลัวและพูดจาเหมือนคนเสียสติ พี่เดือนถามดาวว่า มันไปหรือยัง มันไปหรือยัง ดาวพยายามจะถามว่าใคร แต่พี่เดือนก็พูดแต่ประโยคเดิมซ้ำๆแล้วพี่เดือนก็บอกว่า มันจะมาเอาชีวิตพี่ แล้วจู่ๆพี่เดือนก็ใช้มือทั้งสองข้างกำแขนดาวอย่างแน่น แน่นจนดาวรู้สึกเจ็บ ดาวเห็นว่ามีใบหน้าของคนอีกคนหนึ่งซ่อนอยู่ในใบหน้าของพี่เดือน เป็นใบหน้าที่ดาวเคยเห็นมาก่อน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยบาดแผล ดวงตาสีขาวขุ่นเป็นคนเดียวกับที่ดาวเคยเห็นเมื่อครั้งที่ดาวนอนอยู่ที่คอนโดกับพี่เดือน ดาวพยายามจะสะบัดมือของพี่เดือนที่กำแขนของดาวออกแต่ก็ทำไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นแสยะยิ้มดูน่ากลัว ในใจของดาวตอนนั้นระลึกไปถึงปู่ย่า ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองดาว และผู้หญิงคนนั้นก็ปล่อยมือจากดาว ดาวรีบไปค้นสร้อยพระในกระเป๋ามาสวมที่คอ พอดาวหันไปมองที่เตียงคนไข้ ภาพที่ดาวเห็นอยู่ตรงหน้า พี่เดือนนอนหลับนิ่งสนิทอยู่บนเตียง พอหันไปมองที่น้องปูน้องปูก็หลับอยู่เช่นกัน ดาวนอนไม่หลับเพราะกังวลมาก ดาวจะนอนหันหลังให้เตียงคนไข้ตลอดเวลา เสียงโลหะกระทบขอบเตียงก็ดังขึ้นเป็นระยะระยะ ทำให้ดาวอดไม่ได้ที่จะหันไปมอง ดาวซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่มนอนในลักษณะนอนคลุมโปง ดาวค่อยๆพลิกตัวและเปิดผ้าห่มออกเล็กน้อยเพื่อแอบดู ดาวเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งทับอยู่บนตัวของพี่เดือน ผู้หญิงคนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผล ดวงตาสีขาวขุ่น ดาวมองเห็นเธอค่อนข้างชัดเพราะแสงไฟจากระเบียงทำให้ภายในห้องไม่ได้มืดสนิท แล้วดาวก็ได้รู้ว่าเสียงโลหะกระทบพื้นที่ดาวเคยได้ยินตอนที่ไปนอนกับพี่เดือนที่คอนโดและเสียงโลหะกระทบเตียงคนไข้ที่ดังเป็นระยะระยะนั่นเป็นเสียงของอะไร มันเป็นเสียงของโซ่ที่ล่ามขาของผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ ดาวจ้องมองที่ผู้หญิงคนนั้นอยู่นานดาวก็สังเกตว่าเธอจ้องหน้าพี่เดือนตลอด ตอนนั้นในใจของดาวทั้งกลัวทั้งเป็นห่วงพี่เดือน ดาวได้แต่ภาวนาขอให้ปู่ย่าตายายช่วยคุ้มครองพี่เดือน เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ทำท่าหมอบลง แล้วก็หายเข้าไปในร่างของพี่เดือนที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง พอรุ่งเช้าดาวชวนน้องปูไปใส่บาตรข้างล่าง แล้วก็แวะกินข้าวก่อนจะขึ้นไปเฝ้าพี่เดือนต่อ ระหว่างที่นั่งกินข้าวกันน้องปูก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนน้องปูฝัน ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาเดินรอบๆห้อง ผู้หญิงคนนั้นถูกโซ่ล่ามไว้น่ากลัวมากๆดาวอยากเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้น้องปูฟัง แต่ดาวกลัวว่าน้องปูจะกลัวแล้วดาวจะไม่มีเพื่อนอยู่ ดาวจึงได้แต่บอกน้องปูว่าวันนี้เราใส่บาตรแล้วไม่มีอะไรหรอก หลังกินข้าวเสร็จดาวกับน้องปูก็กลับขึ้นไปบนห้อง ทันทีที่ดาวเปิดประตูห้องออก ดาวได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นเหมือนหนูตาย ดาวกับน้องปูจึงช่วยกันตามหาที่มาของกลิ่น ปรากฏว่ากลิ่นมาจากตัวของพี่เดือน ดาวกับน้องปูมองหน้ากันแต่ไม่ได้พูดอะไร และช่วงค่ำของวันนั้นพี่เดือนก็จากไปอย่างสงบ หมอบอกว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน คืนนั้นเรายังคงไม่ได้นำศพของพี่เดือนกลับบ้านเพราะติดเรื่องระเบียบปฏิบัติต้องรอให้เช้าก่อน ดาวจึงไปนอนค้างที่บ้านของปู คืนนั้นดาวตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่ดาวพบเจอให้น้องปูฟัง หลังเสร็จธุระเรื่องงานศพของพี่เดือนดาวก็ตัดสินใจเข้ามาเก็บบ้านเพื่อเตรียมประกาศขาย ดาวขอความช่วยเหลือจากผู้รู้ซึ่งเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดแถวๆนั้นให้มาช่วยจัดการของสะสมของพี่เดือนที่มีมานานตั้งแต่รุ่นของยาย พอดาวประกาศขายบ้านหลังนี้ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเพราะทุกคนที่สนใจจะซื้อบ้านแล้วมาขอดูบ้านก่อนมักจะบอกว่าเห็นอะไรแปลกๆอยู่ในบ้าน ทำให้ไม่กล้าซื้อ สิ่งที่พวกเขาเห็นกันเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งยองๆอยู่ในมุมห้อง ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยบาดแผล ดวงตาของเธอสีขาวขุ่น และก็มีโซ่คล้องอยู่ที่ข้อเท้าของเธอ ดังนั้นดาวจึงไม่กล้าปฏิเสธว่าที่บ้านหลังนี้มีอะไร ดาวได้แต่ติดสงสัยว่าทำไมดวงวิญญาณตนนี้ถึงยังวนเวียนอยู่ที่บ้านไม่ยอมไปไหน ทั้งที่ดาวก็ให้สัปเหร่อมาช่วยเอาของพวกนั้นออกไปหมดแล้ว ด้วยความสงสัย ดาวจึงเดินดูทุกซอกทุกมุมของบ้านอีกครั้ง แล้วก็มีสิ่งผิดสังเกตบนฝ้าเพดาน เพราะมีฝ้าแผ่นหนึ่งที่แตกต่างจากฝ้าแผ่นอื่น ฝ้าแผ่นอื่นสีขาวด้าน แต่แผ่นนี้สีขาวเป็นมัน ดาวจึงเอาเก้าอี้มาวางใต้ฝ้าแผ่นนั้น แล้วก็ยืนขึ้นบนเก้าอี้เพื่อเปิดฝ้าแผ่นนั้นออก ในขณะที่ดาวกำลังจะยกฝ้าแผ่นนั้นลงมา ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างตกลงมาที่พื้น ดาวมองตามหาสิ่งที่ตกลงมา ปรากฏว่าเป็นห่อผ้ายันสีแดง มีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ดาวพยายามแกะด้ายสายสิญจน์ที่มัดห่อผ้ายันนั้นออก ซึ่งก็เจอผ้ายันสีขาวเป็นห่อผ้าชั้นที่สอง ดาวก็แกะด้ายสายสิญจน์นั้นออก เห็นเป็นหุ่นปั้นเป็นรูปตัวคน น่าจะเป็นหุ่นดินเหนียว ใบหน้าของหุ่นมีแต่รอยถูกกรีดด้วยของมีคม กลิ่นหอมฉุนตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้อง จากนั้นดาวก็รีบวิ่งหนีออกมา ส่วนในมือก็ยังคงกำห่อผ้ายันนั้นไว้แน่น ดาวเอาของที่เจอในบ้านไปให้สัปเหร่อที่วัด หลังพูดคุยกับสัปเหร่อดาวจึงได้รู้ว่า พี่เดือนเลี้ยงวิญญาณของผีตายโหงเอาไว้ใช้งาน แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้วิญญาณผีตายโหงตนนี้เข้าครอบงำพี่เดือน และเอาวิญญาณของพี่เดือนไปได้ ดาวไม่รู้สึกแปลกใจเลยว่าทำไมหลังจากที่พี่เดือนตาย ดาวจึงไม่รู้สึกถึงดวงวิญญาณของพี่เดือน เพราะสัปเหร่อบอกว่า ดวงวิญญาณของพี่เดือนถูกกักขังไว้เหมือนที่พี่เดือนทำกับดวงวิญญาณของผู้อื่น มันเป็นเรื่องของเวรกรรม สิ่งที่ดาวจะช่วยพี่เดือนได้ก็คือการหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่เดือนอย่างสม่ำเสมอ จนกว่าจะหมดวาระกรรม ดวงวิญญาณของพี่เดือนจึงจะหลุดพ้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ